大家好，我是最酷人 Harry Patrick， Harry Patrick。
สวัสดีครับ วันนี้ Easy Eddie ก็มาอัปเดตข่าวน้องแพทริกนะครับ บอกเลยตอนนี้นอกจากพี่เนเน่แล้ว ก็ยังมีน้องแพทริกและน้องนายที่มาเริ่มดังแล้วก็เป็นกระแสในจีนมากนะครับแล้วล่าสุดก็เนี่ยครับก็ติดอันดับที่จะไปถ่ายแบบให้กับในรายการนะครับ ก็โดยที่แพทริกก็อยู่ที่อันดับ เก้า แล้วก็น้องนายก็อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ในรายชื่อนะครับ ก็สองคนนี้นะครับ ก็ล่าสุดรายการก็ได้ปล่อยตัวอย่าง teaser ออกมานะครับโอ้ก็มีมี airtime ของน้องแพทริกเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใครได้ดู อันนี้น่าจะเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นแฮร์รี่แพทริกนะครับ ดูแล้วน่ารักมากครับ กระแสในจีนหลังจาก stage แรกและ stage สองนะครับ ที่มีการ battle ก็มีแฟนจีนชาวจีนแล้วก็แฟนไทยในโซเชียลนี้ก็มาให้กำลังใจน้องแพทริกมากนะครับ รู้สึกว่าทางรายการก็เหมือนกับสังเกตแล้วมีกล้องก็จะจับไปที่สองหนุ่มนี้บ่อยนะครับ แล้วก็ airtime ของแพทริกนี่ก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตัวอย่างที่ออกมาเนี่ยนะครับ แอดก็ได้นำคลิปบางส่วนนะครับ บางตอนมาให้เราชมก่อน
这个筷子，哇！我的 spell 是 Harry Patrick 加拉加拉布。对对对。我的 spell 是。
อันนี้ก็เป็นภาพที่กิจกรรมในตอนฝึกนะครับ ก็
Yes. If you lose, you're going to choose another team.
ก็มีคลิปเกี่ยว ของน้องแพทริกอยู่ ก็น้องแพทริกก็มีคนชื่นชมว่าภาษาอังกฤษดีมากเลยนะครับ น้องก็น่ารักแล้วก็ว่าเป็นแนวเดียวกับเนเน่เลยนะครับ เป็นขยันนะครับ ตลอดเวลาจะฝึกภาษาจีนแล้วก็มีความสามารถมุ่งมั่นมากนะครับน่าจะเดินตามรอยของพี่เนเน่ได้ แล้วก็มีมีมน่ารักน่ารักมาให้ดูตลอดนะครับ ขนาดเพิ่งเริ่มรายการนะครับ ก็เล่นกับเพื่อนดูท่าทางจะสนิทนะครับ ก็ดูเด็กฝึกด้วยกันก็พูดถึงแพทริกอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งเรื่องของความหล่อและความสามารถ ก็พวกเราตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ ก็มีใครชื่นชอบน้องแล้วก็อยากคอมเมนต์มาคอมเมนต์ในช่องเรานะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจทั้งแพทริกและนายได้ในช่องเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับน้องนาย สวัสดีครับ